สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธนาชัยปินิกร รหัส 6010504538 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมกิติภูมิมั่งคั่ง รหัสนิสิต 6010504473 พวกเราเป็นนิสิตชั้นปีที่ 4 ภาควิชาวิศวกรรมอุตสาหการ คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขน
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอโครงงานที่มีชื่อว่า Using Deep Neural Networks with OpenCV for Social Distancing Detection ค่ะ
หรือการตรวจจับระยะห่างระหว่างบุคคลโดยใช้โครงข่ายประสาทเทียมเชิงลึกและ OpenCV ขอเชิญรับฟังได้เลยครับ
เริ่มด้วยที่มาของปัญหานะครับ ภาพนี้เนี่ยเป็นภาพจำนวนผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิตจากวิกฤตการณ์โควิด -19 นะครับ ณ วันที่ 21 มีนาคม พศ 2564 นะครับ โดยในปัจจุบันเนี่ยมีผู้ติดเชื้อมากถึง 123 ล้านคนทั่วโลกนะครับ และมีผู้เสียชีวิตกว่า 2.7 ล้านคนทั่วโลกครับ ซึ่งองค์การอนามัยโลกหรือ WHO ได้ถือว่าเป็นการระบาดใหญ่ระดับ pandemic นะครับ ที่มีเชื้อลุกลามไปอย่างรวดเร็วทั่วโลก โดยมาตรการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ ได้ถือว่าเป็นที่ยอมรับในทางระบาดวิทยานะครับ ว่าสามารถช่วยชะลอการแพร่ระบาดได้จริง และป้องกันไม่ให้จำนวนผู้ติดเชื้อเนี่ยเกินขีดจำกัดที่แต่ละประเทศจะรับได้ครับ ทางเราเนี่ยเลยได้ไปศึกษานะครับวารสารทางการแพทย์ที่มีผู้แต่งชื่อว่านายแพทย์ Derek K. Chu นะครับ ซึ่งนายแพทย์ Derek K. Chu เนี่ยได้ทำการ Meta Analysis นะครับ หรือว่าการค้นหาเพื่อเปรียบเทียบงานวิจัยที่มีจุดมุ่งหมายคล้ายๆกันนะครับ อย่างเช่นการทำ Physical Distancing นะครับ จนได้ข้อสรุปว่าระยะที่ยอมรับได้ในการเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ คือ 2 เมตรนะครับ ซึ่งระยะ 2 เมตรเนี่ยจะเป็นระยะอ้างอิงที่ใช้ในการศึกษาของโครงงานนี้ครับ สำหรับเป้าหมายของโปรเจกต์เรานะครับ คือข้อที่ 1 นะครับ เราจะศึกษาแบบจำลองที่เหมาะสม เพื่อนำไปใช้การตรวจจับระยะห่างระหว่างบุคคลนะครับ และข้อที่ 2 คือเราจะวิเคราะห์และปรับปรุงค่าตัวแปรในแบบจำลอง ให้เกิดประสิทธิภาพมากที่สุดครับ สำหรับขั้นตอนการดำเนินงานหลักๆนะครับ 1 เราจะเริ่มที่การบันทึกวิดีโอในบริเวณคณะวิศวกรรมศาสตร์นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะนำเข้าไฟล์วิดีโอนะครับเข้าไปอยู่ใน Google Drive นะครับ ซึ่งตัว Google Drive เนี่ยจะเป็นตัวจัดการไฟล์รูปและไฟล์วิดีโอทั้งหมดนะครับในการศึกษาของโครงงานของเรานะครับ และเราก็จะทำการเชื่อมต่อเข้ากับตัว Google Colaboratory นะครับที่มีการเขียนโค้ดไว้แล้วนะครับ เพื่อนำไปประมวลผลการตรวจจับวัตถุนะครับสำหรับ Output ที่ได้เนี่ยคือไฟล์วิดีโอนะครับที่ผ่านการตรวจจับบุคคลและระยะแล้วนะครับ แล้วก็จะนำไฟล์วิดีโอเนี่ยไปเข้าสู่ขั้นตอนการประเมินผลหรือว่า evaluation ต่อไปครับ สำหรับโมเดลพื้นฐานนะครับที่เรานำมาประยุกต์ในการศึกษานี้คือตัวโมเดล Detectron 2 นะครับ ซึ่งถูกพัฒนาโดย Facebook AI Research นะครับ ซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในการตรวจจับวัตถุได้ เนื่องจากเป็นโมเดลที่มีการฝึกฝนเพื่อแยกประเภทของคลาสวัตถุไว้แล้วนะครับ จากในภาพตัวอย่างเนี่ยจะเห็นว่าตัวโมเดลเนี่ยสามารถแยกวัตถุออกมาได้ชัดเจนนะครับ เป็นคลาสต่างๆกัน เช่น จักรยาน บุคคล ท้องฟ้า หรือว่าต้นไม้ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ในส่วนของการนำเข้าแบบจำลองที่มีการฝึกฝนมาแล้วนะครับ จากตัว Detectron Model Zoo เพื่อนำมาใช้ในการตรวจจับวัตถุเนี่ย เราจะเลือกจากแบบจำลองในส่วนที่เป็น Object Detection Baseline นะครับ แล้วก็ตัว COCO Instance Segmentation Baseline นะครับ ซึ่ง Detection เนี่ยคือการตีกรอบรอบวัตถุนะครับ และตัว Instance Segmentation เนี่ยคือการวาดกรอบตรวจจับตามรูปวัตถุนะครับ ซึ่งโดยปกติทั้งสองอันเนี่ยจะถูกใช้ในการตรวจจับวัตถุเหมือนกัน โดยที่เรายกมาใช้นะครับ จะเป็นตัว Faster RCNN เนี่ยทั้งหมด 7 โมเดล RetinaNet 2 โมเดลนะครับ และในส่วนของ COCO Instance Segmentation เนี่ยจะเป็นตัว Mask RCNN ทั้งหมด 4 โมเดลครับ รวมแล้วเนี่ยจะทำการ test ทั้งหมด 13 โมเดลนะครับ ซึ่งโดยปกติตัว Detectron Model Zoo เนี่ยจะถูกใช้งานด้าน Computer Vision ตรวจจับวัตถุในรูปนะครับ โดยในแบบจำลองที่ยกมาทั้งหมดเนี่ยจะถูกฝึกฝนด้วยตัว COCO Dataset นะครับ ซึ่งเป็นเซตข้อมูลขนาดใหญ่ที่ใช้ในการตรวจจับวัตถุนะครับ ซึ่งสามารถตรวจจับวัตถุได้ทั้งหมด 90 ชนิดครับ และนี่คือรูปที่ผ่านขั้นตอนการ test แล้วนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งรูปนะครับ เราก็จะทำอย่างนี้ซ้ำๆนะครับกับทุกๆโมเดลที่เรายกมาครับ
ค่ะสำหรับตัวแปรที่มีผลต่อโมเดลในการตรวจจับระยะห่างทางสังคมนะคะ มีทั้งหมด 3 ตัวแปรค่ะ ตัวแปรแรกคือ model type นะคะ ก็คือรูปแบบของโมเดลที่เราใช้ในการตรวจจับวัตถุค่ะ ตัวแปรที่ 2 เป็น weight threshold หรือสัดส่วนน้ำหนักที่คอมพิวเตอร์จะใช้ detect ว่าของสิ่งนั้นเป็นของที่เราต้องการหรือเปล่าค่ะ ตัวแปรที่ 3 นะคะ distancing threshold ก็คือค่าค่าหนึ่งในโมเดลที่จะสอดคล้องกับระยะจริงที่เราตั้งไว้ค่ะ เราจะประเมินตัวแปรที่ 1 กับตัวแปรที่ 2 ก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้โมเดลของเราเนี่ยสามารถตรวจจับคนได้แม่นค่ะ โดยเราใช้ confusion matrix ในการประเมินค่ะ โดยจะประเมินทั้งหมด 13 โมเดลนะคะ โมเดลละ 5 threshold เป็นทั้งหมด 65 ตารางที่เราต้องประเมินค่ะ วิธีการประเมินของเรานะคะ เราจะ capture ภาพในวิดีโอของเราทุกๆ 5 วินาที แล้วบันทึกค่า confusion matrix ลงไปค่ะ ทำทุกๆ 5 วินาทีนะคะ จนจบคลิปวิดีโอ แล้วเราก็จะหาค่าเฉลี่ยของโมเดลที่ threshold นั้นค่ะ หลังจากนั้นเราจะมาประเมินโดยหาเกณฑ์ที่เหมาะสมจากตัววัดประสิทธิภาพทั้ง 4 ทางด้านขวามือค่ะ ส่วนเกณฑ์ในการเลือกโมเดลของเรานะคะ เราจะเลือกโมเดลที่มีค่า recall สูงสุดค่ะ และ precision ต้องมากกว่าค่า median ค่ะ โมเดลแรกที่ผ่านเกณฑ์ของเรานะคะ ก็คือ Mask RCNN R101 FPN ที่ weight threshold เท่ากับ 0.5 ค่ะ แปรที่ 3 นะคะ เราจะสร้างระยะ 2 เมตรขึ้นมาในสถานการณ์จริงโดยใช้เชือกค่ะ จากนั้นเราจะนำไป monitoring ในโมเดลของเรานะคะ เพื่อที่จะหาค่า distancing threshold ที่เท่ากับ 2 เมตรในชีวิตจริงค่ะ ซึ่งจากการคำนวณแล้วนั้นเนี่ย เราได้ threshold ในการตรวจจับระยะห่างในโมเดลที่มีค่าเท่ากับ 2 เมตร ได้เท่ากับ 245 ค่ะ ค่ะ และนี่คือวิดีโอที่ผ่านการปรับค่าทั้งหมด 3 ตัวแปรแล้วนะคะ ก็จะได้ผลดังคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ จบไปแล้วนะคะกับการนำเสนอของเรา
ครับ ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกท่านสำหรับความรู้และก็คำแนะนำดีๆตลอด 4 ปีในรั้วมหาวิทยาลัย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ